สวยสดใสเอาดอกไม้มาฝากจ้า สวยๆจ้าพี่น้องจ้า ดอกไม้จากสวนในต่างแดนจ้า พี่น้องคะ มามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิง คนแต่ละครอบครัวก็บ่แตกต่างกันกับดอกไม้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ดอกไม้นี่พี่น้องเห็นบ่ ก่อนเริ่มต้นเพิ่นก็เป็นต้นขึ้นมาแม่นบ่ค่ะพี่น้องออกหน่อออกแหนงขึ้นมาบัดต่อมาเพิ่นก็สิเริ่มเป็นดอกตูม ดอกตูมดอกอ่อนนี่พี่น้องยังบ่ทันได้มีเกสรยังบ่ทันมีหยังเลยจ้ะพี่น้องอันนี้คือเปรียบเทียบดังครอบครัวหนึ่งลูกหลานเริ่มเกิดเริ่มโตเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เอาต่อมานี่เพิ่นก็เริ่ม แลกบานแลกแย้มมาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิแม่นเริ่มสิเข้าสิบสอง สิบสามพี่น้องจ้านี่บัดนี้อันนี้ มันก็สิเริ่มต่อมานี่เพิ่นก็สิเริ่มเข้าสิบสี่ สิบห้าพี่น้องนี่เห็นบ่สวยๆงามๆนี่พี่น้องจ้าบัดนี้เอานี่ต่อมา นี่เพิ่นก็สิเข้าสิบหก สิบเจ็ดพี่น้องจ้าเห็นบ่ต้นแต่ละต้นดอกไม้แต่ละดอกก็บ่แตกต่างกันเด้พี่น้องกับคนเนาะแต่ละครอบครัวแม่นบ่ค่ะพี่น้องจ้านี่บัดนี้ นี่ เพิ่นสิเต็มแล้วจ้าเพิ่นสิมา ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าแล้วยี่สิบไปถึงยี่สิบห้านี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้านี่ดอกนี่เนาะบัดนี้นี่มานี่ นี่ดอกนี่นี่เพิ่นเริ่มแล้วพี่น้องนี่เพิ่นได้ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามแล้วนี่นี่ นี่สี่สิบปีแล้วผมก็สิเริ่มงอกไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่เริ่มงอกเริ่มโลนเริ่มร่วงไปนี่ นี่บัดนี้พี่น้องมาแล้วค่อยมาแล้วนี่พี่น้องค่อยมาแล้ว ซ้ำใดตีก็คิดเอาค่อยมาแล้วสิซ้ำย่าจ๋าล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ <laughs> คันผู้ชายก็สิหัวล้านขึ้นไปแล้วบัดนี้ บัดนี้เอาต่อมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมาอีกนี่เห็นบ่ ก็สิโลนฟันก็สิร่วงสิโลนไปเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็มี หลานนี่ก็แทรกก็ซ้อนขึ้นมาตามย่าตามยายล่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ดอกไม้ต้นนี้ทำให้ แบบว่า แม่เลื่อนมาคิดได้ในชีวิตหรือย่าจ๋ามาคิดได้ในชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่งต้นไม้ต้นหนึ่งก็บ่แตกต่างกันกับคนเนาะค่ะเนาะบ่ว่าแต่สัตว์สาวาสิ่งบ่ว่าแต่ต้นไม้ต้นไหลแม้แต่ต้นดอกไม้สวยๆงามๆเพิ่นก็ร่วงโรยได้คือกันค่ะพี่น้องค่ะเอาสำหรับคลิปนี้คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามมาฟัง คันถูกใจก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้จ้าชมคลิปใหม่ต่อไปเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ